บ่าวหยองมาทันพอดีครับ
อืม
โอ้เกือบบ่อันนี้แล้วนี่ เกือบบ่ได้เลี่ยแล้วครับนี่
ลาปาก
ได้หอยมาพอดี หอยก็เอามาส่งมาเนาะบ่าวหยอง
ครับผม
หอยจูบครับผม
ห่วยหน้านะ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องพ่อกับบ่าวน้อง ครับผมวัชรกร สร้อยจิตรครับไอพี่น้องอาจจะสงสัยนะครับว่าผมเอาเขามาให้นะครับผมเขาสวยห่อน เดี๋ยวหูกันครับ นี่ ก้อยกุ้งครับผม ดับแรกข้างกัน ยาวเลยตัว ครับ เก่าว่างมาก่อน เท่ากับกุ้ง นี่นะครับเนาะ กุ้ง เดี๋ยวผมสิซอยผักใส่ก่อน มันก็ กุ้งสดๆเลยครับผมพี่น้องพอมาแช่น้ำแล้ว มันนอกครับ หอม แต่หอมเลยครับผม ดีแล้วครับผมที่ผมหาหอมมากครับพี่น้องผมรอบครอบครัวผมหูยังไงก็บ่ได้มาอยู่แล้ว ผมหูยังไงก็บ่ได้มาครับ ผมก็เลยจัดมาก่อนครับเนี่ย
จะไหนเนี่ยกุ้ง
นี่ครับพี่น้อง
ต้มไก่
ก้อยกุ้งครับผมพี่น้องนำกันเลยครับเด้อ
ต้มหม้อมาให้จังต่างหากเลยบ่
ใช้ในการโหลด อัดคลิปอยู่ นี่ครับพี่น้องครับผมก้อยกุ้งครับแน่ ผมเขย่า น้ำปลาร้าครับ ขาดแต่หอมครับพี่น้องเอาหอมเม็ดนี่แหละ
มาไปเป็นหอ
ข้าวคั่วครับผม บักนาวลงไปเลย จวดมาทานครับพี่น้อง เฮ้ย สุดยอดครับผม เอาบักพริกลงไป ใส่เวลาบ่โดนครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งครับผม เราบ่ต้องเอาผักชีโรยหน้าเราบ่ต้องเอาหยังโรยหน้าดอกครับผม ถ้าเฮ็ดกินกันแบบง่ายๆ ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง ลืมผงครับผม กับพริกป่น เดี๋ยวผมเอาพริกป่นกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วพริกป่น น้ำปลาร้าแบบนัวเลย กับข้าวสวยร้อนๆครับพี่น้อง เดี๋ยวตกแต่งผักก่อนครับ งุ้มหอยก่อน บ่ต้องหั่นสวยหรอกครับผมผักจะได้กินลงปาก คือเก่าครับผม เนี่ยมุนคือเก่า ตดเหม็นคือเก่าเลยพี่น้องอย่าสิไปเฮ็ดงามครับ ครับ ไหลเลยเนาะ นำกันเด้อครับพี่น้องเด้อพี่น้องทุกคนครับผม เอาช่วยนอนครับ แซ่บ จัดไปนั่นกันครับ มาไหม
เดี๋ยว คน
ปลาเขียว
มันเลยแต่
ไม่ใช่ ไปหยัง
โอ้คือเห็นมอไซค์อยู่ว่าดอก
กลับมามอไซค์
ของเช้า
นำกันครับพี่น้อง กินหลายไปสิตึกนะครับ แซ่บๆครับผมบรรยากาศยามแลง กินซื่อๆครับ ข้าวเข่า บะหมี่น้ำหมักตูมเลย น้ำหมักตูมนี่ความเข้าใจผิดนี่ขาพยาธิไปครับพี่น้อง อย่าเด้อ กวดลงไปครับ อาหารพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาครับ แต่บ่แนะนำให้กินดิบด้วยครับผม เพราะว่าพยาธิตัวจี๊ดหลาย นี่แหละครับผมที่เฮ็ดให้คนภาคอีสานบ้านเฮาตายหลาย คือ กินของดิบอาหารน้ำจืดครับผมเป็นพวก เป็นอาหารน้ำจืดคือพวกกุ้งพวกปลาขาวปลาหยังครับผมมันสิมีพยาธิตัวจี๊ดหลายแล้วก็ไปไข่ ในตับเฮ็ดให้เป็นถุงน้ำดีครับ ถ้าเรากินไปครับผมเพราะเราหิวตายตามหัวพี่น้อง ครับ มาทาน เกิดมาอย่าไปย่านตาย แต่บ่กินก้อยกุ้งคือยังเป็นโรคอย่างอื่นเนาะครับพี่น้องเนาะคนบ่สูบยาก็ยังเป็นโรคมะเร็ง ครับผม คนบ่กินเหล้ายังเป็นมะเร็งตับ อิหยังมันบ่มีหยังแน่นอนนะครับพี่น้องครับแซ่บๆครับผมบ้านๆเฮา สารหนึ่งไตบ่พอ เกิดมาสารหนึ่งไตบ่พอ10เทื่อหรอกครับผมเทื่อเดียวให้แต่มันฮอด2เทื่อนะครับผมตายเทื่อเดียวกันล่ะพี่น้องเอ้าแซ่บมากครับ มีหยังเฮ็ดเฮ็ด มีหยังม่วนๆแต่อย่าไปเฮ็ดอิหยังผิดๆพอครับพี่น้องอย่าไป รบกวน อย่าไปเบียดเบียนผู้อื่นพอครับผมพี่น้อง เชื่อผม กินกับบ่าวน้องวัชรกรใส่จีครับผม จังสีมันต้องถอน ครับพี่น้อง เนี่ยไปกับตาก็อยากขออภัยหลายนะพี่น้องเด้อตาพอดีตาบ่าวน้องบ่ค่อยสามัคคีกัน แต่เรื่องความจริงใจนี่มาทานครับ บ่เคยกินหลายปานนี้ครับ ข้าวหอมมะลิบ้านเฮาครับผมสุรินทร์ครับ ช่วงนี้จนครับบ่มีแนว บ่มีน้ำบักตูมครับผม จนครับพี่น้อง เลยต้องกินแบบนี้ บ่าวหยองครับ มาบ่าวหยอง
โอ้
หอยบ่หอย
กุ้งกุ้งกุ้ง
บ่าวหยองดอกหอยมาครับ มาไหมมามา
หอยไข่ สองถุงเอามาให้เลยสองถุง
เฮ้ย ไป 40 บาทป่ะ
ยำ แมน
เอามากิน น้ำมือนะพี่
อืม
เอาพี่
อืม อืมเอากุ้งมาใส่
ถูกรถเขาเรียกถุงหนึ่งพอดีไปนั่งพุ่นไปนั่งพุ่น
อืม กุ้งก็หอย อืม ยอด
เอาแซ่บๆบ้างยัง
ส่วน
จัดไปเดี๋ยวหาเย็นมาให้ก่อน
ไหนพี่ส่วน ขอพักหน่อย
ครับกัน
อืม หอยต้มแล้วครับ หอยไม่ได้ไข่ไข่เอาไปงมในห่วยครับเนี่ย หอยที่พบไปงมเหรอครับ เจ้าพ่อแดงมาขาย หอยหน้าผมหอยอะไรครับ มีข้าวเหนียวป่ะเนี่ย
เดี๋ยวผมมีแต่เข่าตัว
ขอพักขอพัก
เอา
พักนั้นจะแซ่บแกงขัว เดี๋ยวจะมาเก็บไปอีเลิศโอ้คุณเลย แกงขัว
ก่อยนั่งกันพี่น้อง
โอ้ใส่บักกอกน้ำโอ้บักกอกไอ้ เขาท้าเลย
เดี๋ยวเก็บกัน บ่าวหยองมาท่านพอดีครับ
อืม
โอ้เกือบบ่อันนี้แล้วนี่เกือบบ่ได้เลี่ยแล้วครับนี่
ลาปาก
ได้หอยมาพอดี หอยก็เอามาส่งมาเนาะบ่าวหยอง
เอาผม
หอยจูบครับผม
หวยหน้า ยื่นแม่ไข่ ไข่หอย
ยอดครับผมพี่น้อง
อืม
ลองเอาใส่กับหอยกันนะ
อืม
ข้างล่างดียัง
ใช่ได้ป่ะ ก็ได้นะครับต้มเรียบร้อย
ข้างล่างดีเลยเนาะ
สุกแล้ว แมน จับไปกันหน่อย มาพ่อ
มาทาน แซ่บเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ
คือกล่องขาวๆดูหน้าขาวอยู่
โอ้ยมันยังเป็นหน้าขาวเลย เอาทำไงนะ ก้อยครับผมก้อย สุดยอด คือก๋วยเตี๋ยวนี่กัน
ไปไง
ก๋วยเตี๋ยวตีนงัว
ข้าร้านอยู่
ฮะอะไรนี่บอก ไปได้เบิ่งยัง
อาบน้ำให้แล้ว
ไปได้เบิ่งยัง
พอ แซ่บแซ่บ
ทำกันนะกันพี่น้อง อาหารบ้านเฮาครับผม ศาสตร์หนึ่ง ตายมาพอสองเดือนแล้วครับผม
ปลาแดงแซ่บเนาะ
ใส่ปลาแดกอย่างเดียว
ปลาแดกนัวเลย พักไม่จ่อย ว่าเก็บกระโดดมา
เอาน้ำมามายง มาครับพี่น้อง แซ่บๆแล้วกันครับ ผมก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต่อนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวกินไก่
โอเคครับผมได้พอกันคลิปต่อไปครับผมมาย้องใส่ไปเด้อ
ครับผม
ครับแซ่บๆแล้วกันครับพี่น้อง